ดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> Merry
ก็ก็ลงมาเก้าบาทแล้วไงครับ
Merry Christmas นะคะ พี่คะ
Merry Christmas ครับ
ค่ะ อะไรเก้าบาทคะ
ยู วี ครับ
อ้าวเอาเก็บตามยูวี
อ่าแม้เมื่อวานขายใช่ไหมวันนี้ลงมาซื้อใหม่แล้วพรุ่งนี้ลูกหุ้นเขาเข้าใช่ไหมครับ
โอ้โหแหมโชว์เดอะไรนะ
พรุ่งนี้ลูกหุ้นเข้าใช่ไหม
เออ ใช่ใช่พี่ลูกหุ้นเข้าเป็นยังไงบ้างคะ ยังถือต่อไหม
ก็ เอ่อเราต้องดูพรุ่งนี้นะฮะคือถ้ามันไม่หลุดเก้าบาทเนี่ย
อ้าว อืม
คนขายก็น้ำคือเราจะลืมว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยเขาก็ซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับพร้อมกับพวกเราเนี่ย
ค่ะ
ราคาห้าบาทนะฮะ
ค่ะ
เขาเขาไม่ขายหรอกเขาขายไม่ได้หรอก
ค่ะ
คือถ้าพรุ่งนี้เขาปล่อยให้หลุดเก้าบาทเนี่ยเขาเละ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนะนี่เกมนะฮะเกมก็คือพอมีเกมมีสภาพคล่องใส่เข้ามาในตลาดเนี่ย
เชิญค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าคุณปล่อยให้ลงเนี่ยนะฮะแต่ถ้าคุณยืนได้แบบสอพอนะครับมันก็มันก็จะไม่เละนะคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไม่ต้องมาซื้อหุ้นแพงอะนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับแต่คุณปล่อยหลุดเก้าบาทหลุดแปดบาทห้าสิบเนี่ยคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็รับไม่อยู่แล้วคนที่ก็ซื้อไปห้าบาทเขาก็ขายหมด
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าคุณ
ก็ต้องไปคิดกันเองนะครับว่าว่าเขาจะต้องทำยังไง
ถ้าเขาไม่ไม่ถือจริงๆ ถ้าหลุดเก้าบาทเราก็เพ่นตามด้วยนะ
ใช่ ผมว่าถ้าให้ความเห็นผมนะ
ค่ะ
เขาเขาตั้งใจอ่ะเขาไม่ให้หลุดหรอกเขา
ตั้งใจ อืม
คือคืออย่างนี้เวลา
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าต่ำแล้วสิคะพี่เก้าบาทสิบ
ใช่ใช่เก้าบาทแปดบาทห้าสิบมันเป็นแนวรับอีกแนวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นพวกนี้ถ้าหุ้นลูกหุ้นเข้าเนี่ยเขายังไงเขาไม่ปล่อยให้หลุดแปดบาทห้าสิบหรอกแต่ถ้าไม่หลุดเก้าบาทก็ยิ่งดีนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
คือหุ้นเนี่ยมันแปลกคือถ้ามันมีแรงขายเนี่ยคนมันยิ่งขายตามเพราะมันกลัวขาดทุน
ค่ะ
ยิ่งถ้าเขาก็มีกำไรเยอะๆเนี่ยเขาก็จะขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้ามันพวกนี้ปรากฏว่าเข้ามาสมมติวันนี้ปิดเก้าบาทสิบตังค์นะ
ค่ะ
แล้วยืนเก้าบาทสิบตังค์นะคนก็จะไม่ขายละ
ค่ะ
เขาจะถือละ
อืม
เขาจะมีความหวังกับมันละ
ค่ะ
เออทำนองเนี้ยนะครับก็ต้องจัดการแรงขายให้ได้โดยการที่อย่าให้ลง
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะจัดการแรงขายให้หุ้นไม่ให้ลงได้ก็ต้องต้องเป็นคนที่มีเงินเยอะนะ
<laughs>
เท่านั้นนะเหมือนกลุ่มสผเนี่ยเขาเตรียมการไว้หมดเลยเห็นไหมครับ
เจ้าสัวเจริญ ค่ะค่ะ
ถ้าเขาปล่อยให้หลุดวันเข้าวันแรกแล้วลงนะ
เออ
วันนี้ร้อยสี่สิบสองก็เอาไม่อยู่
ใช่ใช่สผคงหนักกระจายแต่ยืนได้นะสผ
ใช่ ใช่บางทีหุ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับพื้นฐานหรอกนะฮะ
ค่ะ
มันมันก็เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้จิตวิทยาการลงทุนเป็นส่วนใหญ่
อ่านั่นนั่นนั่นมีพื้นฐานด้วยสิคะพี่
นะครับ อ่าวันนี้ก็มี ที ที เอ ก็ประกาศเพิ่มทุนมาใหม่ละ
อ่าเป็นยังไงบ้าง ที ที เอ ค่ะพี่
แล้วก็เขาเพิ่มทุนห้าต่อสองนะฮะ
ค่ะหาแล้วให้วอลให้วอลเลนด้วยใช่ไหมคะ
ราคาสิบสี่บาท แล้วแจกวอลเลนอีกหนึ่งหุ้น
ค่ะ
วอลเลนนี่เขาบอกว่าแปลงสภาพอีกหนึ่งปีราคาสิบเจ็ดบาท
สองปี
อ่าแสดงว่าเขามั่นใจมากว่าอีกสองปีเนี่ยหุ้นเขาเกินสิบเจ็ดบาท
อ่าตอนนี้เดี๋ยวนี้ต่ำกว่าวอลเลนอยู่
ถูกไหมครับ อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ถึงว่าเขาต้องการให้คนไปแปลงสภาพไง
<laughs> ใช่ใช่ก็ต้องดึงราคาให้สูงเพื่อที่จะ
ใช่แต่ตอนแจกเขาแจกฟรีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แจกฟรีแต่ถ้าคุณจะแปลงก็ต้องสิบเจ็ดบาท
สองหุ้นใหม่สี่หุ้นใหม่หรือเปล่า
ใช่ใช่
มันจะมีหุ้นเพิ่มทุนนะคะสำหรับ ที ที เอ
ใช่อันนี้พอเขาเริ่มเพิ่มทุนแล้วเราก็เราก็ดูนิดนึงแล้วกันนะฮะแต่ไม่ถึงว่า
อืม อันนี้สิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์ได้ได้เมื่อไหร่คะตัวตัวเพิ่มทุน
อ๋อเอ็กซ์ ดี ต้นเดือนกุมภาเลย ก็ไม่ถึงว่าต้องซื้อวันที่ปลายเดือนมกรานะฮะแล้วเปิดมาวันจันทร์นะฮะวันที่สามสี่กุมภาเลยเนี่ยก็ก็ไม่มีสิทธิ์ได้แล้ว
ต้นเดือนกุมภา อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็อีกนานเล่นตัวอื่นไปก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับ
ตัวอื่นเหรอ ตัวนี้ยังยังไม่เข้าใช่ไหมราคานี้
ทีทีเอ อย่าเพิ่งไปเล่นนะฮะอีกตั้งนานอีกตั้งเดือนนึงเนี่ย
อ๋อ อีกเดือนหนึ่งนะอัตราส่วน
ใช่
ห้า หุ้นเดิมต่อ สอง หุ้นใหม่
ใช่
นะคะ แล้วก็เสนอขายเท่าเดิมคือ สิบสี่ บาทต่อหุ้น
อ่าแต่แต่สองสองหุ้นใหม่ต่อหนึ่ง warrant เนี่ยฮะ
แล้วฮะ ได้ warrant เพิ่มแถมอีก
เอาแจก warrant หนึ่ง warrant เนี่ย
ได้สอง
ใช่
ตัวก็ราคา สิบสี่ บาทใช่ไหมคะ
ใช่แต่ warrant นี่แจกฟรีฮะ
ก็ได้ warrant แจกฟรี อุ้ยทำไมมันเยอะแยะอย่างเงี้ยนะ
เราไปแปลงเอาเองที่สิบเจ็ดบาท
ทุกๆ <laughs> โครงสร้างทางด้านทุนของเขาใช่ไหมคะ
ก็ก็จะเริ่มดีขึ้นก็ไม่ถึงว่าเขาก็ในในความคิดของเขาก็คือว่างั้นเขาขอเงินเป็นสองขยักแล้วกัน
ค่ะค่ะใช่
ไม่ได้เพิ่มทีเดียวทั้งหมด
ค่ะ
เพิ่มครั้งแรกโดยหุ้นเพิ่มครั้งที่สองโดย warrant
อืม อืม ผู้บริหารนี้ชื่อเฉลิมชัยมหากิจสิริ
เอ่อยังเป็นหม่อมราชวงศ์อยู่
อ๋อ หม่อมราชวงศ์จุฑาทัศน์
ใช่
จันทรทัศน์
ถูกครับ
เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
คือทีทีเอเนี่ยนะครับตอนนี้ค่าระวางเรืออยู่ที่เจ็ดร้อยลงมาจาก
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือต้องเพิ่มทุนให้ได้แล้วเงินไปซื้อเรือให้ได้
ค่ะ
แล้วทุกอย่างจะดีหมดผมสรุปว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าถ้าผู้ถือหุ้นไม่ยอมให้เขาเพิ่มทุนเนี่ยมันบริษัทมันจะตายซากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็ทำไม่มีเงินเติมมา
มันไปไม่ได้ ใช่
กลุ่มผู้ถือหุ้นใหม่ที่เข้ามาก็คือกลุ่มมหากิจสิรินะคะ
เขาก็เขาก็ยอมนะครับแต่คราวที่แล้วเนี่ยไอ้เสียมันขาดไปนิดเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
มันขาดมันขาดขาดตามตามกฎหมายนะครับมหาชนขาดไปนิดเดียวนะ
ค่ะ อ๋อ
ขาดแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เอง
ค่ะ
นะครับคือเงินหุ้นมันไปอยู่กับผู้ถือหุ้นรายย่อยค่อนข้างเยอะไงฮะ
ได้ ค่ะ
นะครับ
ก็ติดกันหกสิบบาทกันเยอะไงพี่
ส่วนใหญ่ติดแถวห้าห้า
สี่สิบบาท หกสิบบาทกัน
ใช่ติดเยอะ
มีมีติดเยอะ ที ที เอเมื่อ
ใช่
สามสี่ ปีที่แล้ว
อ๋อมันก็ถ้าหุ้นมันมาอย่างนี้มันก็โดนกันหมดอ่ะคือหุ้นมันหุ้นมหาชนนะฮะ
อืมอืม อืมอืม
เวลาเป็นกระแสให้จำไว้
ค่ะ
นะครับส่วนตลาดหุ้นก็เหมือนกับที่เราบอกนะครับก็คือมันก็เป็นเท่าที่เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยสองสามวันนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันวันพฤหัสนะฮะก็อาจจะเห็นชุดขึ้นไปอะไรเงี้ยนะฮะชุดขึ้นไปแต่ก็ไม่มีสาระอะไรสาระสำคัญอยู่อยู่ที่ว่า
ค่ะ มี ค่ะ
เราจะถือหุ้นเนี่ยข้ามปีไปไหม
เออ ใช่พี่
อ่าประเด็นอยู่ว่าเราจะถือหุ้นข้ามปีไปไหม
ควรไหม
นะครับอ่าถ้าดูจากเทคนิคก็คือหุ้นมันเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขณะนี้วันนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรเสียนะครับวันนี้มันก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะฮะ
ค่ะ
ยังไม่มีอะไรเสียเลยก็มันบอกว่าก็คือว่าเปิดปีใหม่มันก็ยังขึ้นต่ออยู่
ค่ะ
มันบอกแบบนั้นนะครับยังบอกอย่างนั้นอยู่
ค่ะ
นะครับยังไม่ได้บอกอะไรมากกว่านี้นะฮะบอกว่าตลาดหุ้นไทยปีหน้ายังขึ้นต่ออยู่อันนี้ถ้าเราเราเกรงนะฮะเกรงเรื่องของเรื่องของอเมริกาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่จบหรอกนะฮะ
อืม
คือปีนี้มันเป็นปีที่ที่แปลกถ้ายี่สิบเจ็ดจบเนี่ยมันก็จะง่ายใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ยี่สิบเจ็ดไม่จบเนี่ยมันก็จะไปถึงปีใหม่มาปั๊บอเมริกาก็เกิด automatic ละเกิดขึ้นแล้ว physical kick เกิดทันทีเลยใช่ไหมพอเกิดแล้วเนี่ยเราจะเกิดอะไรขึ้นในต้นปีใหม่หน้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการการถือหุ้นข้ามปีนี้เป็นอะไรที่ยาก
วัด วัด
ใช่
เสี่ยง
ใช่โดยเฉพาะ future นะฮะ
อืม
future ของเรามันบอกว่าตอนนี้นะครับอ่าถ้าถ้าเป็นตัว
ค่ะ
Z มันก็วันนี้มันก็ไม่ได้เล่นอะไรเห็นไหมครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ตัวที่เห็น ภาพแล้วเนี่ยตัว
H H
S เนี่ยนะคือมันพรีเมียมเจ็ดจุดเนี่ย
โอ้โหบวกสูง
มันเป็นพรีเมียมที่สูงสุดละ
อืม
แล้วก็มีการ
สามหก
roll over
สามหกสี่สองอืม
มาละประมาณสักห้าพันสัญญา คือมา long อ่ะนะฮะมา long ตัว S แล้วก็ไป short ปิดตัวตัว Z
ค่ะ
แสดงว่าเจ้ามองขึ้น
อืม
เจ้ามองขึ้น
เจ้ามองขึ้นนะคะคุณผู้ชม
อ่าเจ้ามองว่าปีใหม่ขึ้น
ค่ะ
คือเจ้าไม่ปิด
อ่า
นะคือถ้าปิดเจ้าจะไม่
โรไปเลย
roll
ค่ะ
เจ้าจะยื้อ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 ไว้ แล้วก็ตัว S จะไม่มี volume
อ๋อค่ะ
แต่นี้ตัว S มี volume แสดงว่าเจ้าใส่น้ำเชื้อไปแล้ว
ค่ะ
เข้าไปที่ตัว S ละนะฮะ
อ่าอ่า
บอกว่าปีหน้าเนี่ยก็คือจะเล่นต่อ
quarter หนึ่งก็คงมัน
แต่แต่ไม่ได้บอกว่ามีนานะครับ
อืมอืมใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาอาจจะเล่นไปแค่ครึ่งครึ่งครึ่งเดือนก็ได้
กุมภาอ่ะมกรากุมภาจบอ่า
แล้วเขาปิดก็ได้ ใช่ใช่ทำนองนั้นอย่าไปบอกว่าเอ้มีนาจะต้องปิดไม่ใช่เขาไม่ได้บอกแบบนั้น
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะฮะอาจจะจบที่กลางเดือนมกราก็ได้
เขา ถูกถูก
<laughs> ค่ะคุณผู้ชมนั่นคือสิ่งที่ยืนยันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องถือถึงวันนั้น เออใช่
future
เออใช่
ค่ะ
ทำนองนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น
<laughs> ค่ะ
future ก็ก็เป็นตัวที่สนุก
ค่ะ
สนุกก็คือว่าเราให้เราดูถึงวันสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ย มันมันจะต้องลงมานะฮะมันจะไม่พรีเมียมเยอะหรอก
ค่ะ
นะฮะมันอาจจะพรีเมียมสักจุดสองจุดอะไรเงี้ย
เออ วันนี้พรีเมียมเยอะมาก
แต่ถ้าพรีเมียมเจ็ดจุดเนี่ยทุกคนจะไม่กล้า
เจ็ดจุด
long
เนี่ยเนี่ยเห็นละ
อ่า ทุกคนจะไม่กล้า
เห็น
long เลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ผมอะจะกล้า long
ค่ะ
ถ้ามันพรีเมียมเจ็ดจุดนะผมจะ long
ค่ะ เพราะ
หมายถึงว่าวันวันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะวันพฤหัสมันจะปิดซีรีส์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดมันจะฟรีวันนะฮะวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยถ้ามันยังมีพรีเมียมอยู่นะมันไม่ยอมลงมานะ
อ่า ค่ะ
ผมกล้า long พอเจ้ามัน long ไปห้าพันเรา long แค่สองสัญญาเรายังไงก็ไม่แพ้มัน
<laughs> ไม่สัญญาสองสัญญา
ส่วนเราลองกับมันเนี่ย เขายังกล้าลองห้าพันสัญญา
เออเออเราเรารายย่อยกันอะนะ
เออ เราลองสองอ่ะแล้วดูใครจะแพ้
ตามเขาไป
อย่ามาแล้วก็ stop loss
อืมแต่ถ้าถ้าท่านที่เล่นหนักๆสิบยี่สิบสัญญาก็
ใช่ไหม ใช่ใช่ถ้าเจ้ามาโลมาถึงวันนี้นะแล้วก็จนถึงวันวันที่วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมฮะมันยังมีพรีเมียมอยู่เยอะๆนะ
ก็ก็ ค่ะ อืม
เราลองสู้กับมันไปเลย
อืม
ลองตัว S เนี่ย เสี่ยงไปเลยนะ
เอาอย่างนี้พี่นิพนธ์ วันนี้เราจะลอง H ไหม
เรายังเพราะ S มันมีพรีเมียมเยอะ
ต้องรอให้มันย่อประมาณเท่าไหร่
ถูกมันมันคือมันจะต้องต้องต้องจริง ๆ แล้วอะ
แค่สองจุดห่างกันส่วนต่าง
เออสองสามจุดอะไรเงี้ย
อ่า คุณผู้ชมเอาเอาช่วงนี้เป็นตัววัดนะคะ
เออสองสามจุด เออแต่ที่มันบอกเรามาแล้วว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยฝรั่งเนี่ยนะมันลอง
ในการเล่นพีเฟก ค่ะ
มันลองนะฮะแต่มันลองไม่เยอะถ้ามันลองสักหมื่นหมื่นห้าอะไรเงี้ยอันนี้ชัวร์เลย
ค่ะ
นี่มันแค่ห้าพันเนี่ย
อืม ครึ่งครึ่งกลางกลาง stop loss ได้ทัน
ห้าพันมันก็มันออกทางไหนก็ได้มันอาจจะ stop loss ไปเลยก็ได้ห้าพันสัญญาของมันเพราะว่าตอนนี้เขามาปิดตัว
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
Z เนี่ยเขากำไรเยอะ
ค่ะ
เขาปิดตัว Z แถวนี้เนี่ยเขากำไรมายี่สิบจุดแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับจากที่เขาเสียเราไปข้างล่างตอนนี้เขามาเอาคืนแล้ว
เขา stop loss ใช่ไหม แล้วก็ดึงลากขึ้นมา
เขา stop loss ตอนนั้นเนี่ยเขา stop loss แปดแปดศูนย์นะ
ที่เขาแทงแทงลงอ่ะ
ชายที่เขาแทงลงแล้วก็ผิดอ่ะ
เออค่ะ
แต่นี้เขามาแทงขึ้นแล้วเขาได้
<laughs>
เขาเขาเขาลองมาถึงแค่เก้าร้อยนะฮะเหนือจากเก้าร้อยนี่พวกเราเป็นคนทำขึ้นหมดเลยนะ
เออพวกรายย่อยรายน้อยเออรายย่อย
ฝรั่งไม่ได้ลองขึ้นมาเลยนะ นะครับ เป็นไม่ใช่รายย่อยเป็นสถาบันเป็น prop trade prop trade
สถาบัน prop trade อ๋อ prop trade เขายืนได้เนาะ
prop trade long ใช่
อืม ก็ดีนะคะ
ก็อย่าเพิ่งอย่าอย่าไปมีความสุขกับคริสต์มาสปีใหม่อย่าไปเครียดมากนะครับ
ไม่เครียดไม่เครียดทำงานตลอดทั้งวันพี่
อ่าฮะส่วนปีหน้าก็เราก็ยังมองตลาดหุ้นดีในระดับปานกลางไม่ดีเหมือนปีนี้แล้ว
โอเค
นะครับดีแบบปานกลาง
เดี๋ยวจะหา turnaround ให้สักตัวสองตัวอะไรนะสิบสองบาทอีอี
โอ้โหมันไม่สองตัวหรอกมันเป็นร้อยตัว
อะไรนะสิบสองบาทอีอีอีไม่ต้องเฉลยนะ
ไม่ไม่ไม่ถึงว่าหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยนะถ้าเรา
<laughs> ค่ะ
ไม่ถึงว่าเราเล่นหุ้นเรากำไรมาแล้วเนี่ยแล้วเราก็แบ่งเงิน
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเล่นหุ้นไอ้ที่บอกว่า
ค่ะ
turnaround จริงไม่จริงเนี่ยนะ
อืม
ปีหน้าเยอะมาก
เยอะมาก turn ไม่จริง
ที่เผื่อไม่จริงเยอะมาก
turn จริง
นะครับวิ่งกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนะฮะ
บินเลยแหละ
เออถ้ารัฐบาลฝั่งนี้มานะครับพวกนี้เยอะ
ค่ะค่ะ อืม
นะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งมาเนี่ยฮะพวกนี้ไม่ค่อยมีอ่ะ โดนกำจัดหมดนะฮะ
<laughs>
นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เล่นกันสนุกสนานนะครับเฮฮาไปนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับไม่ได้เชียร์อีตันไทยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าวันนี้ อีตันไทยขึ้นนะฮะ
ค่ะ
สอ่ะซี
อ่า
เค ลง
ค่ะเออจะ
ซึ่งเราบอกว่าเมื่อวาน ซี เค มันมีสัญญาณขายไง
อ๋อสัญญาณ ซี เค ออกเมื่อวานทางเทคนิค
เมื่อวานเนี่ยมันสัญญาณขายตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ใช่ใช่ ซี เค ลงห้าสิบตังค์
อ่าผมเขียนบอกว่ามันขายแล้วก็
อืม
ซี พี โอ ก็เป็นสัญญาณขายนะฮะ
โอ้แต่ดึงมาแรงเหมือนกันสิบสามบาทแล้วกดลงมานะเจ็ดสิบตังค์เลยซีเควันนี้
ใช่ใช่ คือต้องเชื่อสัญญาณทางเทคนิค
อ๋อเหรอคะ
ว่ามันเป็นสัญญาณขายเราบอกไปตั้งแต่วันก่อนด้วย
แต่แต่มันยืนได้ไหมคะซีเค ยืนได้ไหมคะ
ใช่ เออมันก็คงลงไม่เยอะนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
มันคงลงไปสักไม่รู้ว่าผมว่าเท่าไหร่นะ
อืมตามเทคนิคพี่อ่ะ
ลงไป ลงไปสิบบาทก็ขึ้นยี่สิบได้ถ้ามันจะเล่น
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับ เพราะหุ้นรับเหมาที่บอกว่ามันเล่นโหดอยู่แล้ว
ค่ะค่ะเล่นโหดจริงอืมได้ค่ะ
นะมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ส่วนหุ้นพื้นๆมันก็ตอนเนี้ยวันนี้ตัวไหนขึ้นคุณก็ขายตัวไหนลงคุณก็ซื้อถ้าคุณยังอยู่ในตลาดนะ
อืมสเต็กยี่สิบหกบาท
นะครับแต่ไม่มีสาระสาระว่า ปีหน้าเปิดมาแล้วหุ้นจะขึ้นหรือลง
ค่ะใช่ใช่เดี๋ยวเราจะตามจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ต้องตามถึงวันนั้นแล้วตัดสินใจกันแบบวันสุดท้ายเลย
ห้ามไปไหนนะทำงานกันต่อ เออ
คือคือจะเอาเต็มร้อยหรือแทงห้าสิบ
โอ้ย อืม
นะครับแต่ไม่ถือข้ามเลยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรา
อืมถือข้าม
เพราะพวกเราแบบว่าพวกเราใจถึง
ใจถึง
ใจถึง
เพ่นทันไหมนะ
โอ้ยมันมีหุ้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะ
ยี่สิบตัวในในพอร์ตน่ะ
เราอาจจะเราอาจจะต้องซื้อตัวที่เราไม่ชอบ
อ๋อ
ใช่ไหม เพราะตัวที่ชอบมันขึ้นไปแล้วนะ
ค่ะ อืมได้ค่ะ
คือคือวันพฤหัสมันจะขึ้นพืดไปแล้วเราก็โอ้ไม่น่าเลยซื้อวันนี้ก็ดี
เออโพยที่ให้ไปคุณผู้ชมที่ตามรายการเนี่ยเก็บไว้นะ
ก็มาทุกตัวนี่
เก็บไว้เก็บไว้วันนี้มาทุกตัวเห็นแล้ว <laughs> ก็เห็นแล้วแต่มีห่างเป้าอยู่เยอะมีเป้าสูงกันทั้งนั้น
มาทุกตัวแหละ เออมันไปหมดนะ
<laughs> คุณผู้ชมไม่ได้ไปเสียดายเสียดายอืม
เราไม่บอกด้วยเพราะนั้นเราจะไปบอกใหม่ทีปีหน้า
ไม่บอกด้วย ของพวกเรากลุ่มพวกเรา
ใช่แต่ปีหน้าปีหน้าเราจะไปบอกว่าให้ขายหุ้นอะไร
<laughs> อ่าเดี๋ยวจัดให้จัดให้พี่พี่พี่
ปีหน้าเราจัดใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีนา มีมีนาพี่มีมีต่อ
ปีหน้าต้องย้ายห้องละมั้งปีหน้าคนเป็นพันมั้ง
ปีหน้าต้องย้ายแล้วห้องแตกแล้ว
ฮะ ปีหน้าคนเป็นพันมั้ง
<laughs> มีมีมีนา
มันอยู่ที่อย่างนี้มอนมันอยู่ที่ว่า
ค่ะ
อ่ารายการเรานะฮะเราแนะนำการลงทุนเนี่ยตรงไหม
เพราะ ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงค่ะ
หมายถึงว่าตรงตรงกับที่ตลาดเป็นไม่ใช่ถูกใจนะ
ค่ะตรงตรง
ไม่ใช่ว่าถูกใจนะเพราะ
คือมันลงแล้วก็บอกว่าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือบอกว่าขึ้นเนี่ยคือถ้าถ้าคนที่ผ่านรายการเนี่ยรายการเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคือคือให้ถูกนะครับให้ถูกทางให้เซ็ตถูกทางให้หุ้นถูกตัวอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ ตามตามรายการเรา ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อ้าวปีหน้าคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เพราะปีหน้ามีวิทยุทั้งเช้าทั้งเที่ยงเลย
ปีหน้าคนก็ล้น ใช่ ปีหน้าเราจัด Impact เลย
โอ้โหอิ่ม
เออ Impact เลย
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่เราผมไปทอล์กโชว์กับต้นก็ได้
ค่ะโอเค อ่ะได้ได้ได้พี่ เพราะว่าปีแย่งชิงกันพูดเหลือเกินนะเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่ทันกันเลย
โอ้ต้นมันหนุ่มให้มันพูดไปเถอะให้ต้นก็พูดไป
อ่ะ ปีปีหน้านี้ลูกค้าจาก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง มากันอีกตรึมนะพี่ ท่านที่อยู่ช่องทีวีสุวรรณภูมิต้องจองล่วงหน้าโทรไปหาน้องออมน้องนุ้ยไปเลย
อ๋อ
มีนาจัดให้ นะคะ มีนาเป็นช่วงที่จะรู้อะไรด้วยบอกใบ้ให้
ก็ก็ ก็สนุกดี
<laughs> นะคะ ตรงนี้เรามีข้อมูลพี่นิพนธ์ก็รู้อยู่นะ
ปีนี้ปีนี้อย่าเพิ่งอย่าซีเรียสมากนะฮะคือจากนี้ถึงสิ้นปีเนี่ยไม่ต้องซีเรียสอะไรละ
อืมอืม ค่ะค่ะพี่
การขึ้นลงของหุ้นเนี่ยนะครับ
โอ้มาจริง
ไม่ไม่ได้มีสาระสำคัญ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะไม่มีสาระสำคัญแล้วนะครับ
เมาส์กัน
หุ้นที่มันอยู่ได้มันก็จะอยู่นะฮะก็ดูดูเทคนิคไปอ่ะหุ้นที่มันลงมันก็จะลงตามเทคนิคนะครับ
ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วปีหน้ามันถึงจะบอกว่ายังไง
ค่ะ ปีปีหน้า
นะครับ
มีนาเรามีอะไรเด็ด
แต่ถ้าดูถึงวันนี้วินาทีนี้นะครับ
ค่ะ
มันบอกว่าปีหน้าต้นปีมาหุ้นยังขึ้นอยู่
ค่ะ อืมได้พี่
นะครับ แต่พรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนคอมเมนต์นะครับ
พี่ขอทองก็มันต้องฟังทุกวันอยู่แล้วมา มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอก
เออแล้วเราพูดทุกวันเนี่ยนะเราก็เสียเปรียบนะ
อืม ทำไม
เพราะว่าพูดทุกวันมีโอกาสผิดทุกวัน
ไม่เป็นไรแก้ตัวได้วันรุ่งขึ้นไง
โอ้ยความเสียหายเกิดไปแล้ว
อ๋อ ก็แก้ใหม่หาตัวใหม่
ไม่ได้ฮะแก้ตัวคนเขาก็จำ
<laughs> เอามาพี่มาแล้วขอทองเร็ว
ทองถ้ายังเป็นท่านี้นะครับก็ยังยังเป็นท่า
ค่ะ
rebound ขึ้นไปเพื่อ short อยู่
ค่ะ
นะครับก็เป็นลักษณะของ bearish flag อยู่นะฮะท่านี้นะครับ
เด้งช็อต ทองคำ
ก็จะ rebound เมื่อเมื่อคืนก็ขึ้นไปใช่ไหมครับวันนี้วันนี้ไม่ทำ
ค่ะ
low แต่ก็ยังไม่ทำ
ค่ะ
high นะครับ
ค่ะพี่
ก็ยังเหมือนเดิมวันนี้จุด short ย่อลงมานะครับ อยู่ที่หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเหรียญนะคะ
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเป็นเด้ง short
เจ็ดหนึ่ง
เป็นเด้ง short
โอเคค่ะ
นะครับแล้ว แล้วก็ระลอกนี้ลงไปแล้วก็จะจบแล้วนะครับแล้วก็จะวิ่งขึ้นแล้วนะฮะ
อ๋อ ทองใช่ไหมคะ
ใช่
อืมได้ค่ะ
เป็นระลอกก็วิธีเล่นก็คือเด้งขึ้นมา short ตอนนี้ short ต้อง
อ่า
short น้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่
ถ้าใครเคย short ที่พันเจ็ดร้อยเนี่ยพันเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยสมมติว่า
อืม ค่ะ
short ห้าสิบสัญญาเนี่ย
อืม
แถวเนี้ยก็ short เหลือสักสิบยี่สิบ
ค่ะพี่
แล้วก็รอเตรียมตัว long เต็ม max
ค่ะอ่า ได้พี่
นะครับข้างล่าง
ได้ พี่ขอบคุณมากนะคะพี่
นะครับ ครับผม
เจอกันพรุ่งนี้
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ